สบายดีเศร้าวันอาทิตย์เ้ีอยากกินน้อเสาร์จันมาอน,นี่ลาปลาลาปลามาเมื่อนี้ได้ปลาตอกมาเต็ดตลาดเนาะสี่มือเสาร์จันสบายดีสบายดีเด้เอ่องตะวนันพาแซ่พาบวนมาเมื่อนี้ไปฟักกระเดาเย็นมา,าเอาบล่อมีมักซีเลยแล้วก็ให้มักซลีอันนี้เดินลงตลาดมา,มา มะเขือน,น้ำกับลับปลาแซ่บๆนทำกันโดนโมอนี่เฮ็ดนี่ยสี่มือสาวจนเลยพี่นอ้องโบเห็นโบเห็นโดนเติบม,มาล,ลาบปลาตอกมอนี่แไปทักทายสบายดี FC ด,ดีเด้อสาวจนสบายดี หายหน้าหายนวดไปทั้งไหนมาแส็บเส็บต้องเลยพี่้องเข้าเศร้าไปเนี่เอ้าตีเล็กกันมาตีเล็กกันมาจกก้นอยู่ตีเล็กนะมันไปได้ไหนมาล้นลนล้นไปกระเดาได้เท่าไหรโอเคฮะคลิปนี้สำนึกันเด้อ